ไปที่เขตเทือกเขาและซ่อนตัวอยู่ที่นั่นสักสามวัน คนที่ไล่ตามจะได้หาพวกคุณไม่เจอ แล้วพอพวกเขากลับมา คุณก็ค่อยเดินทางต่อ
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านขอน้อมรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคัมภีร์ไบเบิลโดยผมลุงทุ่งก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมพร้อมกับเรื่องราวภายในคัมภีร์ไบเบิลนำมาฝากท่านผู้ชมกันอีกเช่นเคยความเดิมจากวิดีโอที่แล้วหลังจากที่โมเสสตายพระยะโฮวาก็พูดกับโยซูวาซึ่งเป็นคนรับใช้ของโมเสสโดยให้ชาวอิสราเอลทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อข้ามแม่น้ำจอร์แดนเข้าไปในแผ่นดินที่พระองค์จะยกให้กับชาวอิสราเอลพระองค์จะไม่ทิ้งขว้างหรือทอดทิ้งชาวอิสราเอลเลยให้ทุกคนกล้าหาญและเข้มแข็งพระองค์ก็ให้กำลังใจกับชาวอิสราเอลทุกคนนะครับขอเพียงแค่ให้ทุกคนใส่ใจและทำตามข้อกฎหมายทั้งหมดที่โมเสสได้สั่งเอาไว้อย่าทำอะไรผิดไปจากนั้นโยซูวาก็สั่งให้ชาวอิสราเอลเตรียมเสบียงให้พร้อมในอีกสามวันก็จะต้องข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปยึดแผ่นดินที่พระยะโฮวาจะยกให้ครอบครองตระกูลรูเบนตระกูลกาดและตระกูลมนัสเสครึ่งตระกูลภรรยาและลูกๆของเขารวมทั้งฝูงสัตว์จะอาศัยอยู่ในแผ่นดินที่โมเสสยกให้ที่ฟากนี้ของแม่น้ำจอร์แดนส่วนพวกนักรบที่เก่งกล้าจะจัดขบวนทัพข้ามแม่น้ำจอร์แดนนำหน้าพี่น้องไปช่วยรบทุกคนก็บอกว่าจะทำตามทุกอย่างตามที่โยซูวาสั่งจะให้ไปไหนก็จะไปจะเชื่อฟังทุกอย่างเหมือนที่เชื่อฟังโมเสสนี่ก็เป็นเรื่องราวจากวิดีโอที่แล้วนะครับลุงทุ่งก็จะพาท่านผู้ชมผู้ฟังมาติดตามกันต่อกับเรื่องราวจากคัมภีร์ไบเบิลกราบเรียนเชิญท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังได้ดังต่อไปนี้ โยซูวาบทที่สองแล้วโยซูวาลูกชายของนูนก็ส่งผู้ชายสองคนไปจากเมืองชีทีมอย่างลับๆเพื่อสอดแนมโยซูวาบอกพวกเขาว่า
ไปสอดแนมดูแผ่นดินนั้นโดยเฉพาะที่เมืองเยรีโค
สองคนนั้นก็ไปพวกเขามาถึงบ้านของผู้หญิงโสเภณีคนหนึ่งชื่อราหับและพักอยู่ที่นั่นมีคนมารายงานกษัตริย์ของเมืองเยริโคว่า
ตอนค่ำๆมีผู้ชายอิสราเอลเข้ามาที่นี่เพื่อสอดแนมดูแผ่นดินของเรา
กษัตริย์ของเมืองเยริโคจึงมีคำสั่งไปถึงราหับว่า
ส่งตัวผู้ชายที่มาพักในบ้านของเธอให้เราพวกเขาเข้ามาสอดแนมดูทั่วแผ่นดินของเรา
แต่เธอเอาผู้ชายสองคนนั้นไปซ่อนไว้เธอบอกว่า
มีผู้ชายมาหาดิฉันแต่ดิฉันไม่รู้ว่าพวกเขามาจากไหนกันพอถึงกลางคืนตอนที่ประตูเมืองจะปิดพวกเขาก็ออกไปดิฉันไม่รู้ว่าพวกเขาไปที่ไหนแต่ถ้าคุณรีบตามไปก็อาจจะทัน
จริงๆแล้วเธอให้สองคนนั้นขึ้นไปบนดาดฟ้าและซ่อนพวกเขาไว้ในกองต้นป่านที่วางเรียงกันอยู่บนนั้นคนที่กษัตริย์ส่งมาก็ไล่ตามพวกเขาไปทางแม่น้ำจอแดนไปที่ท่าข้ามต่างๆและพอคนที่ไล่ตามออกจากเมืองไปแล้วพวกเขาก็ปิดประตูเมือง ก่อนที่ผู้ชายสองคนนั้นจะเคลิ้มหลับไปเธอก็ขึ้นมาหาพวกเขาบนดาดฟ้าแล้วพูดกับพวกเขาว่า
ดิฉันมั่นใจว่าพระยะโฮวาจะยกแผ่นดินนี้ให้พวกคุณเรากลัวพวกคุณพวกคุณทำให้ทุกคนที่อยู่ในแผ่นดินนี้ใจเสียไปตามๆกันเราได้ยินเรื่องที่พระยะโฮวาทำให้น้ำในทะเลแดงแห้งไปต่อหน้าพวกคุณตอนที่คุณออกจากอียิปต์และเรื่องที่พวกคุณทำกับกษัตริย์สององค์ของชาวอาโมไรต์คือสิโนและโอพวกคุณประหารชีวิตเขาที่อีกฟากหนึ่งของแม่น้ำจอแดนเมื่อพวกเราได้ยินใจของเราก็ฝ่อไปหมดทุกคนกลัวพวกคุณเพราะพระยะโฮวาพระเจ้าของคุณเป็นพระเจ้าองค์เดียวทั้งในสวรรค์และบนโลกตอนนี้ขอโปรดสาบานต่อดิฉันในนามของพระยะโฮวาว่าคุณจะแสดงความกรุณาต่อครอบครัวของดิฉันเพราะดิฉันแสดงความกรุณาต่อคุณและคุณจะต้องให้หลักฐานที่ทำให้ดิฉันมั่นใจว่าคุณจะรักษาคำพูดคุณต้องไว้ชีวิตพ่อแม่และพี่น้องของดิฉันกับทุกคนที่อยู่ในครอบครัวของพวกเขาคุณต้องช่วยพวกเราให้รอด
ผู้ชายสองคนนั้นก็พูดกับเธอว่า เราขอรับประกันด้วยชีวิตว่าถ้าคุณไม่แพร่งพรายเรื่องที่เรามาที่นี่เมื่อถึงตอนที่พระยะโฮวายกแผ่นดินนี้ให้เราเราจะแสดงความกรุณาและซื่อสัตย์ต่อคุณ หลังจากนั้นเธอก็เอาเชือกหย่อนลงทางหน้าต่างเพื่อให้พวกเขาไต่ลงไปเพราะบ้านของเธอตั้งอยู่บนกำแพงเมืองแล้วเธอก็พูดกับพวกเขาว่า
ไปที่เขตเทือกเขาและซ่อนตัวอยู่ที่นั่นสักสามวันคนที่ไล่ตามจะได้หาพวกคุณไม่เจอแล้วพอพวกเขากลับมาคุณก็ค่อยเดินทางต่อ
แล้วผู้ชายสองคนนั้นก็พูดกับเธอว่า เราจะทำตามที่คุณให้เราสาบานไว้เราจะไม่ผิดคำสาบานที่ทำไว้กับคุณเลยถ้าตอนที่เราเข้ามาในแผ่นดินนี้คุณผูกเชือกสีแดงเข้มเส้นนี้ไว้ตรงหน้าต่างที่คุณให้เราไต่ลงไปและคุณให้พ่อแม่พี่น้องของคุณและทุกคนในครอบครัวของคุณมาอยู่รวมกันในบ้านนี้แต่ถ้ามีใครออกไปนอกประตูบ้านนี้เขาจะต้องรับผิดชอบชีวิตของเขาเองเราจะไม่มีความผิดแต่ถ้ามีอันตรายอะไรเกิดขึ้นกับคนที่อยู่ในบ้านนี้เราจะเป็นคนรับผิดชอบเองหรือถ้าคุณแพร่งพรายเรื่องที่พวกเรามาเราก็จะพ้นจากคำสาบานที่ทำกับคุณ เธอก็ตอบว่า
ขอให้เป็นไปตามที่คุณพูด
จากนั้นเธอให้ทั้งสองคนไปแล้วก็เอาเชือกสีแดงเข้มเส้นนั้นผูกไว้ตรงหน้าต่างพวกเขาก็ไปที่เขตเทือกเขาและอยู่ที่นั่นสามวันจนคนที่ไล่ตามนั้นกลับไปแล้วคนที่ไล่ตามพยายามหาพวกเขาตามถนนทุกสายแต่ก็หาไม่พบก็ลงมาจากเขตเทือกเขาและข้ามแม่น้ำไปหาโยซูวาลูกชายของนูนพวกเขาเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้โยซูวาฟังพวกเขาพูดกับโยซูวาว่า พระยะโฮวามอบแผ่นดินทั้งหมดนั้นไว้ในมือของเราแล้ว พวกเราทำให้ทุกคนที่อาศัย อยู่ที่นั่นใจ เสีย กันไป หมด มาถึงบทสรุปสำหรับวิดีโอนี้นะครับ โยซูวาก็ส่งผู้ชายสองคนไปจากเมืองชีตทีมอย่างลับๆเพื่อสอดแนมเมืองเยริโคสองคนนั้นก็ไป พวกเขามาถึงบ้านของหญิงโสเพณีชื่อราหับและพักอยู่ที่นั่น มีคนมารายงานกษัตริย์ของเมืองเยริโค กษัตริย์จึงมีคำสั่งถึงราหับว่าให้ส่งตัวผู้ชายที่มาพักในบ้านของเธอ แต่ราหับได้ซ่อนผู้ชายสองคนไว้บนดาดฟ้าทำให้คนที่มาไล่ตามหาผู้ชายสองคนนี้หาไม่เจอ ก็เพราะว่าเธอได้ยินเรื่องที่พระยะโฮวาทำให้น้ำในทะเลแดงแห้ง และเรื่องที่พวกเขาทำกับกษัตริย์สององค์ของชาวอาโมไรต์เธอขอให้พวกเขาแสดงความกรุณาด้วยการไว้ชีวิตครอบครัวของเธอ เมื่อพวกเขายึดแผ่นดินได้ ผู้ชายสองคนนั้นก็รับปากกับเธอ แล้วราหับก็ผูกเชือกให้ผู้ชายสองคนนั้นไต่ลงไป แล้วให้ไปซ่อนตัวที่เขตเทือกเขาสักสามวัน หลังจากนั้นผู้ชายสองคนนั้นก็เดินทางกลับและไปพบกับโยซูวา รายงานว่าพระยะโฮวามอบแผ่นดินทั้งหมดนั้นไว้ในมือของเราแล้ว คนที่นั่นใจเสียกันไปหมด นี่คือบทสรุปของเรื่องราวในวิดีโอนี้นะครับ กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟัง ขอพระองค์ทรงโปรดประทานพรแด่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ขออวยพรให้ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี มีอายุยืนอย่างมีความสุขสืบไปตลอดนิรันดร์กาลฝากทุกท่านช่วยกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงทุ่งด้วยนะครับ พบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ พระยะโฮวาก็พูดกับโยซูวาซึ่งเป็นคนรับใช้ของโมเสสโดยให้ชาวอิสราเอลทุกคนเตรียม โดยให้ชาวอิสราเอลทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อข้ามแม่น้ำจอร์แดนเข้าไปในแผ่นดิน ให้ทุกคนกล้าหาญและเข้มแข็งพระองค์ก็ให้กำลังใจกับชาวอิสราเอลทุกคนนะครับขอเพียงแค่ให้ทุกคนใส่ใจและทำตาม ใส่ใจและทำตามข้อกฎหมายทั้งหมดที่โมเสสได้สั่งเอาไว้อย่าทำอะไรผิดไปจากนั้น อย่าทำอะไรผิดไปจากนั้นโยซูวาก็สั่งให้ชาวอิสราเอลเตรียมเสบียงให้พร้อม เตรียมเสบียงให้พร้อมในอีกสามวันก็จะต้องข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปยึดแผ่นดินที่พระยะโฮวาจะยกให้ครอบครองตระกูลรูเบนต ตระกูลรูเบนตระกูลกาดและตระกูลมนัสเสครึ่งตระกูล และพักอยู่ที่นั่นมีคนมารายงานกษัตริย์ของเมืองเยริโคว่าตอนค่ำๆมีผู้ชายชาวอิสราเอล ตอนค่ำๆมีผู้ชายอิสราเอลเข้ามาที่นี่เพื่อสอดแนมดูแผ่นดินของเรา มีผู้ชายมาหาดิฉันแต่ดิฉันไม่รู้ว่าพวกเขามาจากไหนกันพอถึงเวลากลาง พอถึงกลางคืนตอนที่ประตูเมืองจะปิดพวกเขาก็ออกไป ทางแม่น้ำจอร์แดนไปที่ท่าข้ามต่างๆและพอคนที่ไล่ตามออกไป และพอคนที่ไล่ตามออกจากเมืองไปแล้วพวกเขาก็ปิดประตูเมือง พวกคุณทำให้ทุกคนที่อยู่ในแผ่นดินนี้ใจเสียไปตามๆกันเราได้ยินเรื่องที่พระยะโฮวาทำให้น้ำทะเลแดง ทำให้น้ำในทะเลแดงแห้งไปต่อหน้าพวกคุณตอนที่พวก ตอนที่คุณออกจากอียิปต์และเรื่องที่พวกคุณทำกับกษัตริย์สององค์ของชาวอาโมไรต์กับ สององค์ของชาวอาโมไรต์คือสิโนและโอก คุณต้องไว้ชีวิตพ่อแม่และพี่น้องของดิฉันกับทุกคนที่อยู่ในครอบครัวของพวกเขาคุณต้องช่วยพวกเขา คุณต้องช่วยพวกเราให้รอด เราขอรับประกันด้วยชีวิตว่าถ้าคุณไม่แพร่งพราย ถ้าคุณไม่แพร่งพรายเรื่องที่เรามาที่นี่เมื่อถึงตอนที่พระยะโฮวายกแผ่นดินนี้ให้เรา เพราะบ้านของเธอตั้งอยู่บนกำแพงเมืองแล้วเธอก็พูดกับพวกเขาว่า แล้วเธอก็พูดกับพวกเขาว่า เราจะเป็นคนรับผิดชอบเองหรือถ้าคุณแพร่งพรายเรื่องที่พวกเรามาเราก็จะพ้นจากความ จากความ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  จากคำสาบาน เราก็จะพ้นจากคำสาบาน เราก็จะพ้นจากคำสาบานที่ทำกับคุณ จนคนที่ไล่ตามนั้นกลับไปแล้วคนที่ไล่ตามพยายามตามพวกเขา พยายามหาพวกเขาตามถนนทุกสายแต่ก็หาไม่พบ ก็ลงมาจากเขตเทือกเขาและข้ามแม่น้ำจอร์แดน โอ้ย แม่น้ำเฉยๆและข้ามแม่น้ำไปหาโยซูวาลูกชายของนูน มาถึงบทสรุปสำหรับวิดีโอนี้นะครับโยซูวา โยซูวาก็ส่งผู้ชายสองคนไปจากเมืองชีตทีมอย่างลับๆเพื่อสอดแนมเมืองเยริโคสองคนนั้นก็ไป มีคนมารายงานกษัตริย์ของเมืองเยริโคกษัตริย์จึงมี กษัตริย์ของเมืองเยริ กษัตริย์จึงมีคำสั่งถึงราหับว่าให้ส่งตัวผู้ชายที่มาพักในบ้านของเธอแต่ราหับได้ซ่อนผู้ชายคน แต่ราหับได้ซ่อนผู้ชายสองคนไว้บนดาดฟ้าแล้วเธอก็พูดกับผู้ชายสองคนทำให้คนที่มาไล่ตาม เธอขอให้พวกเขาแสดงความกรุณาด้วยการไว้ชีวิตครอบครัวของเขา
Uh-oh.
ด้วยการไว้ชีวิตครอบ ด้วยการไว้ชีวิตครอบครัวของเธอ หลังจากนั้นผู้ชายสองคนนั้นก็เดินทางกลับและไปพบกับโยซูวารายงานพระ รายงานว่าพระยะโฮวามอบแผ่นดินทั้งหมดนั้นไว้ในมือของเราแล้วคนที่นั่นใจเสียกันไปหมด